สวัสดีครับ วันนี้ก้อยกับเกม Ragnarok เวอร์ชัน พี ซี นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงไอเทมในตำนานสำหรับเซิร์ฟไทยตัวหนึ่ง นั่นก็คือเจ้ากุญแจ Kachua ครับ ซึ่งจริงๆตัวนี้ต้องบอกว่าเพิ่งมาได้ไม่นานนะ แต่ว่าก็แบบมาไวไปไว หลายๆคนก็อาจจะลืมไปแล้ว หรือไม่ก็ไม่ได้สนใจตั้งแต่แรกเลย ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวขอเล่าสั้นๆนิดนึงละกันครับสำหรับเพื่อนๆบางคนที่อาจจะยังไม่คุ้น มันจะเป็นกาชาแบบนึงครับ คือปกติเนี่ยเราซื้อไข่มากดเปิดไข่ปุ๊บได้เทมไป ก็แค่นั้นใช่ไหมครับ ตรงไปตรงมาง่ายๆ ตัวนี้จริงๆก็เหมือนกันเลยครับ ก็คือเรากดใช้กุญแจทีนึง เปิดกล่องได้ทีนึง ได้เทมชิ้นนึงไป แล้วมันต่างจากไข่ตรงไหนใช่ไหมครับ คืออย่างถ้าเกิดเป็นไข่เนี่ย เราซื้อตัวไข่ตรงๆเลย แต่กุญแจ Kachua เนี่ยมันจะได้มาแบบแถมมาครับ จากการที่เราซื้อพวกแพ็คพิเศษต่างๆที่เขาจัดไว้ให้ ไม่ว่าจะเป็นแบบพวกยา buff พวกหินตีบวกอะไรพวกนี้ แล้วทำไมทางเกมเขาถึงอยากเปลี่ยนเป็นตัวนี้แทนไข่ คือถ้าอย่างเป็นเซิร์ฟนอกเนี่ยเขาเปลี่ยนมาใช้ตัวกุญแจ Kachua หมดเลยนะครับ มีของเซิร์ฟไทยนี่แหละที่เอามาลงแล้วไม่ค่อย work ก็เลยเปลี่ยนกลับไปเป็นไข่แบบเดิม ถ้าตามความเห็นส่วนตัวเจ เจว่าเหตุผลรองก็คือออกแบบง่ายดีครับ คือสมมติเวลาเป็นไข่พอเขาจะเอาไอเทมมาเซตหนึ่งเนี่ย มันก็ต้องแบบมีธีมนิดนึงใช่ไหมครับ เหมือนแบบมีความเชื่อมโยงกันหน่อย พอได้ list ไอเทมมาแล้วตัวไข่ก็อาจจะต้องมานั่งคิดชื่อคิดรูปร่างให้มันเข้ากับธีมที่ว่าหน่อย แต่พอเป็นกุญแจ Kachua เนี่ยง่ายเลยครับ ก็คือตัวกล่องตัวกุญแจเนี่ยใช้หน้าตาเดิมตลอด ของข้างในเองก็อาจจะไม่ต้องเชื่อมโยงกันมากก็ได้ ก็คือแบบเน้นอยากขายตัวไหนเนี่ยก็ใส่ใส่ไป อารมณ์ประมาณเหมือนทำม้อนย้อมสีเงี้ยครับ ก็คือเน้นเอาสะดวกเข้าว่า ส่วนเหตุผลหลักนะครับ ก็เดาว่าต้องการจะให้ของ rare หรือว่าของเทพๆเนี่ยออกยากขึ้นแบบไม่โดนด่ามากครับ คืออันนี้เขาก็พูดได้ว่าเอ้ยคุณได้ของหลักไปแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นยา buff เอยหินตีบวกเอยกุญแจนี้เนี่ยมันเป็นแค่ของแถม คุณจะมาคาดหวังอะไรเยอะแยะล่ะ ซึ่งจริงๆก็ถือว่าถูกของเขานะครับ แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยก็คืออยากได้ของในกุญแจ แล้วกุญแจมันหาทางอื่นไม่ได้ก็เลยเหมือนแบบต้องจำใจซื้อของอย่างอื่นไปด้วย ถึงจะบอกว่ายังไงหินตีบวกยา buff อะไรงี้เนี่ยเรามีได้ใช้อยู่แล้ว แต่ก็คงไม่มีใครอยากจะดองของไว้เยอะๆเอาเงินไปจมจริงไหมครับ และด้วยความที่ rate ของเทพมันออกยากขึ้นเนี่ยเขาก็คงจะคาดหวังว่ารายได้เนี่ยมันก็จะเพิ่มตาม เพราะว่าจริงๆแล้วมันมีเยอะเลยนะครับสายเปย์ที่แบบว่าพอมีของที่อยากได้แล้วเนี่ยก็คือแบบจะเอาให้ได้ เสียเยอะไม่เป็นไรแต่ว่าอยากได้จริงๆ หลายๆทีเจก็มีเป็นแบบนั้นเหมือนกันครับ แต่ว่าก็สรุปแล้วตัวกุญแจที่ว่าเนี่ยก็ไม่ work ในเซิร์ฟไทยนะครับ หลังจากที่มันมาครั้งแรกเราเลยไม่ได้เห็นมันกันอีกเลย แต่ว่าที่แสบกว่านั้นคือพอกุญแจมันขายไม่ดีใช่ไหมครับ ก็มีพยายามดันอยู่ มีจัดโปรได้กุญแจสองเท่า ซึ่งก็น่าจะมีคนเติมเพิ่มเยอะ เจเองก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วย เพราะว่าอย่างตัวกุญแจเนี่ยถ้าเราดูจากในเกมนะครับ มันจะมีเขียนบอกไว้ว่าทุกสองอาทิตย์เนี่ยไอเทมจะเปลี่ยนนะ ตรวจสอบก่อนการใช้งานด้วย ก็คือเหมือนแบบเราเติมเอาโปรเอากุญแจเก็บไว้ก่อน เจอกล่องที่ถูกใจแล้วค่อยเปิดก็ได้ แต่ว่าก็ตามที่เราเห็นกันครับ หลังจากนั้นก็คือไม่มีกุญแจ Kachua ใหม่มาอีกเลย คืออย่างวันที่ทำคลิปเนี่ยก็คือผ่านมาราวๆสองเดือนครึ่งแล้วนะครับ ก็คิดว่าคงไม่มีแล้วล่ะครับ อันนี้ส่วนตัวคือแบบเซ็งจริงจังเลยนะ เพราะว่าที่ผ่านๆมาเนี่ยเวลาเจอปัญหาพวกบั๊กโปรบอท patch ไม่อัพอะไรเงี้ย ก็เข้าใจแหละว่าตัวเกมมันก็คือสินค้าของเขา เขาก็คงไม่อยากให้สินค้าของเขาเนี่ยไม่ดีขายได้น้อยหรอก แต่ว่ามันก็อาจจะมีปัญหาทางเทคนิคจริงๆที่แบบพยายามแก้ไขอยู่ แต่ว่ายังแก้ไม่ได้อะไรงี้ ต้องใช้เวลาหน่อย แต่พอมาเป็นรอบนี้ก็ถือว่าค่อนข้างคนละเคสอยู่นะครับ มันเหมือนแบบเป็นเรื่องของการไม่รักษาคำพูด การหลอกลวงลูกค้าแบบนั้นซะมากกว่า ก็นั่นแหละครับ เจอแบบนี้เข้าไปก็ปวดหัวเลย โดยอย่างตัวเจเองก็มีกุญแจดองไว้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบดอกครับถ้าเกิดตีเป็นเงินบาทเนี่ยก็ราวๆ หกเจ็ดพัน บาทก็เดี๋ยววันนี้มาเปิดทิ้งให้หมดเลยละกันนะครับเพราะยังไงคิดว่าไม่น่าจะมีของใหม่มาแล้วครับโอเคก็ไล่มาซะยืดยาวเลยเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับ อ่ะก็เดี๋ยวรอบนี้มาเปิดที่โบสถ์นะครับหลังจากที่ไม่ได้มานานเนาะเพราะว่ามีเลเทสจากรอบก่อนๆไปก็ไอเทมใน Kachua นะครับก็จะมีตามโดจอเลยครับไอเทมที่น่าสนใจนะครับก็แน่นอนว่ามีซองการ์ดซีลใช่ไหมครับแล้วก็มีพวกของแฟชั่นนะครับแบบไอตัวเคียวยมทูตเอยไอตัวหมวกนิเพมเอยแล้วก็มีของสวมใส่นะครับที่ดีเหมือนกันตัวหมวกอีวิลมาเชอร์นะครับ ก็เดี๋ยวคลิป part นี้จะอาจจะไม่ได้ตัดต่อนะครับยังไงถ้าเกิดพูดตะกุกตะกักไปบ้างก็ต้องขออภัยอ่ะก็เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะครับอันนี้อัดคลิปแล้วเนาะอัดแล้วไปนี่นะครับมีหนึ่งร้อยห้าสิบดอกนะครับก็เวลาเรากดใช้นะมันจะมีนะครับกล่องออกมาแล้วก็กดคุยกับกล่องซึ่งไม่รู้ว่าจะทำให้มันเป็นสองขั้นทำไมเนาะแบบว่าดูวุ่นวายนิดนึงเป็นกิมมิกนิดนึงมีเลือกนะครับว่าแบบจะเปิดทีละหนึ่งก็ได้หรือทีละสิบก็ได้เรามีหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยก็ทีละสิบเลยละกันนะเดี๋ยวเจเอากุญแจไว้ตรงนี้ละกันจะได้ดูง่ายๆเนาะจัดไปครับ ปึ๊บแต่รอบนี้มันจะแบบว่าเกลือมากเลยนะเพราะตามที่บอกไปว่าเขาคงคอนเซปต์ไว้ว่ามันเป็นของแถมไงโอกาสได้ของดีก็ยากเลยครับ จัดไปนะดำเนินการเลย มีโหลดด้วยนะไม่ทันใจวัยรุ่นใช่ไหมกล่องยาพิษ ไอตัวยาปั๊มนะครับข้าวเกาหลีข้าวเกาหลีซ้ำ power booster ห้าชิ้นจริงๆโอเคอยู่นะ power booster ห้าชิ้นกล่องยาพิษ โกยักพุดดิ้งห้าชิ้น ชิวชาโดเอ้ยชิวชาโดจะจำไม่ได้มันเป็นเซตอะไรน่าจะเป็นเซต reload มั้ง ชูชาโดนะครับ อ่าแล้วก็ไอตัวข้าวเกาหลีนะครับเออก็รอบนี้ถือว่าใช้ได้นะสิบอันแรกถือว่าไม่แย่มากครับได้ยา buff ประมาณนี้ ชาโดดูก่อนน่าจะเซต reload มั้งแต่ว่าไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ยังพอมีราคาอยู่ไหมเซต reload เดี๋ยวพอเปิดเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเช็คแบบไวๆให้ดูนิดนึงละกัน แล้วก็รองเท้านะครับเป็นเซต Knight เนาะไอตัวที่ที่เราเห็นกันไปก่อนหน้านี้แล้วแหละเนาะแต่ว่าอันนี้คือมันยังมาไม่ครบเซตอะถ้าเกิดมาครบเซตแล้วแบบใส่ครบเซตได้จะดีขึ้นมากเลย ไปครับต่อนะครับทีละสิบเลยแบบไม่คาดหวังมาก <laughs> อันนี้คือแบบเจ give up ไปแล้วอะไอตัวกุญแจเนี้ยมันคงไม่มาใหม่แล้วล่ะก็เอาอะไรก็เอาเหอะดีกว่าทิ้งไว้เฉยๆ กล่องยาพิษนะครับ เฮ้ยหมวกอันหนึ่ง Evil Marcher เปล่า ถ้า Evil Marcher นี่คือใช้ได้เลยนะเฮ้ยแต่ Evil Marcher น่าจะชื่อขึ้นมั้งตะกี้ชื่อไม่ขึ้นใช่ปะ ไหนดูซิ เออแต่จริงๆเป็นหลอดขึ้นก็ดีอย่างหนึ่งนะครับแบบว่าไม่เร็วจะเกินไปไงค่อยๆลุ้นได้ Power Booster ฟ้าได้เยอะนะครับ Power Booster ฟ้าจริงๆเจว่าคุ้มอยู่นะเพราะมันห้าขวดเนี่ยใช่ไหม Power Booster มันไอ้นี่ด้วยนี่ เวลามันใช้ทีมันอยู่สามสิบนาทีปะ จำไม่ได้แป๊บนึงนะ เออสามสิบนาทีครับโอเคอยู่กูยักษ์พุดดิ้งก็พอใช้ได้นะครับทีเดียวห้าลูกไงถ้าเกิดเป็นกูยักษ์แบบคูณหนึ่งอันนี้ไม่ work แต่ว่าคูณห้าเนี่ยโอเคอยู่ หมวกนะครับ Evil Marcher ไปปึ๊บ ไม่ใช่นะเป็นหมวกอะไรเนี่ย Spirit Whisper ไหนลองสวมใส่ดู เอ๊ะไม่ได้ใส่ส่วนอ๋อเป็นใส่ส่วนกลางครับใส่ส่วนหูไม่ใช่ costume เลยนะเป็นของสวมใส่แต่มองไม่เห็นเลยแป๊บนึงนะเดี๋ยวเจถอดไอ้นี่ให้ อ่ะลองถอด ไหนดูซิ มันจะเป็นแบบคล้ายๆกับ เออ เป็นออกมาด้านด้านข้างหูอ่ะ ถ้าเกิดใส่กับอันนี้ล่ะ ใส่กับหมวกแอฟโฟเอ้าทำไมมองไม่เห็น เดี๋ยวนะ ถ้าใส่กับแอฟโฟเอ้า มัน preview ไม่ขึ้นอ่ะช่างมันแล้วกัน แต่ว่าเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวดูเอฟเฟกต์แป๊บหนึ่งแล้วกันครับ มันนานมากจะจำไม่ได้ เป็นใส่ส่วนหูนะครับ ได้ M Defense บวกสาม เพิ่มความทนทานต่อ Demon หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เมื่อกำจัดอะไรเนี่ย มีโอกาสจะได้รับ Holy Water เมื่อกำจัดประเภท Angel แล้วก็ Curse Water เวลาจำกัดกำจัดพวก Demon ก็พอโอเคอยู่มั้งออฟเฉยๆอะพอใช้ช่วยฟาร์มได้นิดนึงมั้ง ไม่รู้ว่า Curse Water ยังพอมีราคาหรือเปล่า แต่ว่าก็ใส่ถ้าเกิดสมมติใครไม่ได้ใส่ใส่แฟชั่นส่วนกลางอยู่ก็ใส่เอาเท่ๆก็ได้มั้ง มันก็ดูแบบแนวๆดี เป็นแบบว่าวิญญาณออกมาจากหูนะครับ อันนี้อันแรกนะ เดี๋ยวเจใส่หมวกเจกลับเข้าไปก่อน อ้าว ทิ้งไว้นานกล่องหายเหรอ กดเปิดกล่องขึ้นมาใหม่ อันนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดสมมติสิบรอบไหนแบบเกลือจะจัดไม่มีของสวมใส่เลย เดี๋ยวเจค่อยย้ายที่แล้วกัน อันนี้มันยังพอใช้ได้อยู่ใช่ไหม จัดไปต่อนะครับ ปึ๊บ Alchemist Box Poison Box อันนี้เกลือพวกเนี้ย Poison Box กูยักพุดดิ้งอ่ะพอโอเคอยู่ Power Booster โอเคอยู่ Power Booster โอเคอยู่ กูยักพุดดิ้งเอออย่างน้อยขอเป็นแบบว่าไอ้พุดดิ้งกับ Power Booster ทุกรอบเลยก็พอได้อยู่นะ ออกแค่สองอย่างเนี้ยเออกูยักพุดดิ้งโอเคอยู่ครับ แต่ว่าทีนี้ <laughs> ย้ายที่แล้วกันนะ sit up เพิ่มดวงหน่อยแล้วเดี๋ยวย้ายที่ดีกว่า ก็คือถ้าเกิดสมมติเราเปิดสิบกล่องแล้วเราไม่ได้ของสวมใส่มาเราย้ายที่หนึ่งแล้วกัน จัดไป ต่อนะครับในโบสถ์บ้าง เอ้า เอ้า จริงปะเนี่ย คือไอ้กุญแจ Kachua มันคล้ายๆกับกล่องเก่ามันยังอยู่ มันไอ้นี่กดกล่องใหม่ไม่ได้เหรอ เดี๋ยวเจลองออกเข้าใหม่ดู จะช่วยไหม ต้องออกเข้าใหม่เหรอ ได้ไหม โอเคครับมาละกล่องในโบสถ์เลย ทีนี้ห้องในเลยนะ จัดไป เพิ่มดวงก่อน เพิ่มพับ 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 มา พึบ Poison Bottle Power Booster โอเคอยู่ กูยักพุดดิ้งโอเคอยู่ โอ้คาฟ้ากานี่ไม่เอา <laughs> อย่างกากเลย Power Booster ได้อยู่ กูยักพุดดิ้ง เออแต่ออกไอ้ Booster กับพุดดิ้งบ่อยดีนะ ใช้ได้อยู่ พุดดิ้งเดี๋ยวนี้มันเริ่มหายากแล้วใช่ไหมค่อนข้างโอเคอยู่ ชูชาโดอันนี้น่าจะ อุ้ย มีชื่อขึ้นด้วยครับ ขึ้น Assassin Armor Shadow นะ แต่จำได้เหมือนมันไม่ไม่ดีมากอะยังไงมันต้องรอครบเซตอยู่ดีอะอ้าวแล้วทำไมกดไอ้นี่ไม่ได้ อ๋อ ต้องกดปิดก่อน เอ้ย อ๋อ รองเท้านี้ไม่ใช่ไนครับ เป็นเซต reload อาจจะพอโอเคอยู่มั้ง แล้วก็ไอ้นี่นะครับ ไอ้ Shadow Ad นะ เดี๋ยวรอมันครบเซตเนาะ รอไอ้พวกชิ้นอื่นมา พวกแบบ Shadow Gyo อะไรเงี้ย จัดไปนะครับ คืออย่างตอนที่อัดคลิปวันนี้ในเซิร์ฟมันเข้ามา ถ้าเป็น Shadow Class สามรู้สึกจะเข้ามาแค่ Warlock ตัวเองมั้งตอนเนี้ยเออ ต่อนะครับไป เพิ่ม คาฟ้า <laughs> ไอ้ไลท์เค้กนี่อย่างกากเลย เออพดดิ้งค่อยโอเคหน่อย ขอชื่อขึ้นที่ไม่ใช่ของซ้ำได้ไหม ชื่อขึ้นที่ไม่ใช่ของซ้ำ seal card เนี้ยสักครั้งหนึ่งในชีวิต ไม่ก็ไอ้นี่ก็ได้ Evil Marcher มาอีกทีหนึ่งก็ได้ Evil Marcher ไม่แน่ใจว่าชื่อขึ้นหรือเปล่านะครับรอบนี้ มีตัวกัมใหญ่ด้วยนะ เดี๋ยวดูแป๊บนึงกัมใหญ่ไม่แน่ใจว่าซื้อขายได้หรือเปล่า เออเนี่ยกัมใหญ่คือจริงๆมันดีอยู่นะครับ แต่ว่ามันแลกเปลี่ยนไม่ได้อะหยาบอยู่ ถ้าแลกเปลี่ยนได้น่าจะดีขึ้น อ่าก็ได้ของยาปั๊มประมาณนี้นะ รอบนี้ไม่ได้ของใหม่ใช่ไหมย้ายที่ เอาที่ไหนดีล่ะ ไปนี่ละกัน ไปที่ไหนดี ไปมอลล็อกละกัน ห้องตีบวก อันนี้จะเสียเวลาเดินนิดนึงนะครับ วาร์ปมอลล็อก เออ มอลล็อกจะบอกว่าพอ patch ใหม่เข้าอะถ้าเกิดใครไม่ได้เล่นนานอะมันไอ้นี่แล้วนะ มันกลับมาเป็นมอลล็อกแบบว่าที่คล้ายๆกับ ตอนแรกมันโดนถล่มด้วยสตาร์มอลล็อกไปใช่ไหมแล้วมันเป็นแบบว่าบูรณะขึ้นมาละ <laughs> เอาเรื่องอยู่ตามเนื้อเรื่อง แต่จริงๆก็แอบเริ่มขี้เกียจย้ายที่แล้วเอาตรงนี้ให้ได้ที่ดีๆแล้วกัน แล้วก็ยาวๆไปเลยแล้วกัน เดินไกลไงตัวพ่อค้าเดินช้าไม่ใช่อะไรหรอก มา ห้องตีบวกนะครับ ที่ที่เรามีความหลังกับห้องนี้มากมาย จัดไป อ่ะหลบมาก่อน บังกล่อง นั่งกดได้ไหม เพิ่มหาได้เหมือนกันนะนั่งกด Poison Bottle ข้าวเกาหลี ข้าวเกาหลีนี่ยังกากเลย <laughs> Alchemist Box Power Booster ห้า โอเคอยู่ โอ้คาฟ้าไม่เอา กูยักษ์พุดดิ้ง Power Booster คาฟ้า เฮ้ย hat อันนึง โอ้ยแต่ว่า เจว่าถ้าเกิดเป็น Evil Marcher ชื่อมันน่าจะขึ้นปะอันนี้มันคงไม่ใช่ Evil Marcher อะเออ เป็นในตัว Spirit Whisper อันเดิมครับ ไม่เป็นไร ที่เดิมแล้วกัน ขี้เกียจย้ายแล้วไป ลุย พือพับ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  อีกเก้าสิบดอกนะครับ ลาก่อนกุญแจคาชัว กูยักษ์พุดดิ้ง Alchemist Box Alchemist Box กูยักษ์พุดดิ้ง Poison Bottle Poison Bottle ซ้ำ อุ้ย ยาพิษแอดรัวๆเลย เฮ้ย รัวเกิน ชื่อขึ้น ไม่ขึ้น โอ้โห คือเอาให้ชื่อขึ้นอย่างยากเลยนะเนี่ย พึบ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 มาเปลี่ยนมุม เดี๋ยวแป๊บนึง อ่ะ ต่อนะครับ ไป กูอยากพูดดิ <laughs> เอาชีวิตบล็อก ข้าวเกาหลี ยาพิษ กูยักษ์พุดดิ้ง poison คือมันวนแต่พวก buff พวกนี้แหละเนาะ คืออย่างน้อยถ้าเกิดเป็นจะ buff จริงๆก็ไอ้นี่แล้วกัน ไอ้พุดดิ้งไม่ก็ power booster สองอัน ไอ้ข้าวเกาหลีเนี่ยไม่เอา <laughs> ข้าวเกาหลีมันทำอะไรได้นะเจขอดูแป๊บนึงได้ไหมเจลืมไปแล้วอ่ะ ไม่ได้ดูนานมันเอาออกจากไข่ไปนานแล้วไง โอ้โห ฟื้น เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์เองยังหยาบเลย ขยะจัด ฮึบ Power Booster Poison เฮ้ย Shadow ส่วน Reload ป่ะ จะได้ครบเซตเลย Power Booster ยาพิษ รองเท้า Booster ข้าวเกาหลี เฮ้ย รอบนี้ได้ Shadow เยอะครับ มันเหมือนจะมีเซตฝั่ง Knight ด้วยมั้ง ไม่ได้มีแต่ reload อย่างเดียวใช่ป่ะ ถ้าจำไม่ผิด แต่ว่าเป็นเสื้อ reload ครับ โอเค reload ก็คือได้ครบเซตเนาะ ได้เซต reload มา รองเท้า reload เสื้อ reload นะครับ อืม โอเคต่อนะครับ ยังได้อยู่ แต่ยังไม่ได้ของใหญ่เลยนะ แต่ว่าไอ้พวก Shadow ออกไม่ยากเท่าไหร่ ข้าวเกาหลี บัตรคาฟ้า <laughs> Shadow อะ ยาพิษ คาฟ้า Booster คาฟ้า Alchemist ข้าวเกาหลี ยังโอเคอยู่ reload โห reload มารัวจริง น่าจะราคาไม่ค่อยดีแน่เลย แต่ว่ามันก็หายไปนานแล้วไม่รู้มีคนใช้อยู่หรือเปล่า ยาพิษ คาฟ้า Alchemist รองเท้า ข้าวเกาหลี Alchemist ข้าวเกาหลี Booster ยาพิษ <laughs> ได้ของสวมใส่ประมาณเฉลี่ยสิบและหนึ่งใช่ไหม reload นะครับ reload มารัวๆเลย เข้าออกทีนึง มากล่องเดิมแต่ว่าเข้าออกทีนึง กล่องมันยังอยู่สักพักหนึ่งเนาะหลังจากที่เรียกมา Booster Alchemist ยาพิษ Alchemist เฮ้ย ได้หมวก อ๋อ แต่ว่าก็น่าจะเป็นหมวกไอ้ตะกี้แน่เลยอะ Evil Marcher น่าจะคือชื่อขึ้น เฮ้ย มี earring มาด้วยครับ อันนี้เพิ่งได้ ไหนดูซิ หมวกก่อนเลย Spirit Whisper อีกนะครับ <laughs> earring อันนี้เป็นไอตัว Swordsman earring ที่ลดการใช้ เอส พี นะครับ ที่ถ้าเกิดใครตามข่าวช่วงนี้ที่มันช่วงที่เขา rebel เข้ามาใหม่ๆ แล้วมันยัง bug อยู่ที่แบบใช้ skill rebel แบบเพลินเลยอ่ะ เออ แต่ตอนนี้แก้แล้วแหละ มาต่อนะครับ เอ่อ ก็สิบอันเนาะ เหลืออีกสามรอบนะครับ ขอของเด็ดๆหน่อย Hat มา อยากได้ Evil Marcher อะแต่ว่าไม่น่า Evil Marcher น่าจะชื่อขึ้น <laughs> รองเท้าแอร์ชื่อขึ้น รองเท้าแอร์ชื่อขึ้น แล้วก็ Bubble Gum Hat อีกแล้ว มันจะเป็นไปได้ไหมคือเจจำไม่ได้ว่า Evil Marcher มันชื่อขึ้นหรือเปล่า แต่ของมันดีมันน่าจะชื่อขึ้นแหละ เอารองเท้าก่อนเลยนี้เรารู้แล้วใช่ไหมเป็นรองเท้าแอดนะครับ แล้วก็หมวกนะเพิ่ม Spirit Whisper เพิ่ม Spirit Whisper โหได้มารัวเลย เอาไปทำอะไรเนี่ยเพื่อนเอ้ย <laughs> ใส่เท่ๆได้อะถ้าเกิดสมมติเจใส่คอตรงนี้มันโชว์ปะคอจะกินส่วนเดียว เออขึ้นอยู่นะครับมันจะขึ้นโผล่มาอย่างเงี้ย แต่ไม่เป็นไรเราใส่ Happy Wig แล้วกันจะได้เดินไวไปนะครับยี่สิบอันสุดท้ายนะ พึบ Alchemist Box Poison กัมใหญ่ Shadow Alchemist Alchemist กูยักษ์พุดดิ้ง ข้าวเกาหลี กูยักษ์พุดดิ้ง รอบนี้กากอยู่ อันนี้น่าจะเป็น reload มั้ง เอ้ย เป็น Knight ครับอันนี้ จริงๆมันเดี๋ยวนะ เหมือน Knight ได้ได้ Swordsman ได้ เออ ก็น่าจะได้มาเกือบๆครบแหละมั้ง ไม่แน่ใจมันมีในชุดกี่ส่วนเนี่ย ของ Knight ได้แล้วครับ ได้เสื้อกับรองเท้ามา แล้วก็ Swordsman ได้ earring มา คือมันจะมีอย่างละสองส่วนมั้ง Knight สอง Swordsman สอง แล้วก็ไอ้คาร์สามสองมั้ง แล้วมันรวมเป็นหกชิ้นพอดี อันนี้อันนี้ไม่ชัวร์นะจำไม่ค่อยได้ละ สุดท้ายนะครับสิบอัน ลาก่อนกุญแจ ยาพิษ กูยักษ์พุดดิ้ง กูยักษ์พุดดิ้ง ยาพิษ กูยักษ์พุดดิ้ง เฮ้ย อันนี้เพิ่งได้ Pendant Shadow น่าจะเป็นของ Swordsman ปะ พึบเรียบร้อยหมดนะครับ อันนี้น่าจะของ Swordsman ที่ลด เอช พี ป่ะ เออใช่ครับก็เป็นเออไม่ใช่ อันนี้เพิ่ม damage Magnum Break นะครับ เห็นแบบเซิร์ฟนอกบางทีใช้กันอยู่แบบว่าปั้นตัวใหม่เงี้ยใส่ใส่อันนี้คู่กับการ์ด Marine Sphere เงี้ยเป็น Magnum Break เก็บเลเวลได้อยู่ตัวเด็ก เดี๋ยวทีนี้ไปดูราคานิดนึงแล้วกันครับ พวก Swordsman พวกอะไรพวกนี้เดี๋ยวค่อยเช็คแล้วกันเนาะ เดี๋ยวลองเช็คแค่ตัว reload แล้วกัน ว่าแบบพอมีราคาอยู่ไหม reload ก็โอเคอยู่นะราคาแบบชิ้นละ ห้า เอ็ม เจ็ด เอ็ม อะไรเงี้ย คือจริงๆอาจจะแบบไม่ได้เอฟเฟกต์ดีมากอะไรเงี้ย แต่ว่าคล้ายๆกับเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยมีขายแล้วไง เออ ราคามันเลยขึ้นมาตามเวลา แล้วก็เดี๋ยวนะ reload ใช่ปะไอ้ Spirit Whisper นี่เต็มที่ไม่น่าจะเกิน M นะ หกแสนเจ็ดแสนนะครับ มีกันเพียบเลย ก็น่าจะประมาณนี้แหละมั้งเนาะ พวกพวก Knight พวก Swordsman อะไรพวกนี้เก็บไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวรอ combo มันเข้า แล้วก็เดี๋ยวนะหนึ่งก็คือได้ประมาณนี้นะครับร้อยเท่าไหร่นะห้าสิบกุญแจนะครับ แล้วก็มีเนี่ยกูยักษ์พุดดิ้งกับ Power Booster ได้มาเยอะหน่อย ยาพิษยี่สิบแปดไหนลองดูยาพิษแอร์ตอนนี้เท่าไหร่ Poison อ้าวมันต้องมันเยอะไปต้อง Poison Bottle ใช่ไหม Poison B อย่างนี้จะขึ้นไหมกล่องละสามแสนนะครับ แล้วก็กูยักษ์พุดดิ้งกูยักษ์พุดดิ้งอันละประมาณสองแสนกว่าเนาะได้มาที ก็ยังก็ยังถือว่าขาดทุนแหละ เพราะมันได้เดี๋ยวนะ ได้มาทีห้าอันใช่ไหม เราสองแสนห้าก็ตีซะว่าประมาณ M กว่าๆหนึ่งจุดสองห้า M อะไรเงี้ย M หนึ่งสิบห้าบาทก็ตีซะว่าเปิดได้กูยักษ์พุดดิ้งทีหนึ่งได้คืนมาประมาณแบบสักยี่สิบบาทอะไรเงี้ย เทียบกับกุญแจสี่สิบห้าก็พอไหวอยู่มั้ง เพราะว่าจริงๆมันได้ของอื่นในกุญแจด้วยใช่ไหม แล้วก็ power booster นะครับ Power Booster อันนี้เออก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าบาทเหมือนกันก็โอเคอยู่ เวลาได้ Power Booster กับไอตัวกุยักพุดดิ้งนะครับ ส่วนไอข้าวเกาหลีนี่น่าจะกากปะ Korean Rice สองหมื่นห้าเอง <laughs> โอเคก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้แหละครับ ก็ยังไงขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมแล้วก็เดี๋ยวไว้ยังไงเจอกันใหม่นะครับ
วิ่งไปยังพรุ่งนี้ ไม่ว่าที่ที่ไปลับลายาวนาน และแห่งที่พูดเหยียบลงไป ทุกเรื่องราวจะช่วยให้เรามุ่งก้าวเดินไป You gotta face the world.